Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สี่ประเด็นหลังเกมแมนซิตี้เปิดบ้านยิงถล่มแมนยูไนเต็ด หก ประตูต่อ สาม วิเคราะห์ สี่ ประเด็นหลังเกมในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ เก้า คู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โดยเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านได้ออกนำไปก่อนในนาทีที่ แปด จากลูกยิงสุดสวยของฟิลโฟเดนหลังจากนั้นในนาทีที่ สามสิบสามแมนซิตี้ได้ประตูนำห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์จากลูกเตะมุมและเออร์ลิงฮาแลนด์ขึ้นโขกเอาชนะแนวรับของแมนยูไนเต็ดไปได้จากนั้นในนาทีที่ สามสิบเจ็ด ได้ประตูนำห่างออกไปอีกจากการจ่ายบอลสุดสวยของเควินเดอบรอยน์และเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่วิ่งเข้าไปชาร์จบอลหน้าปากประตูได้สำเร็จและต่อมาในนาทีที่ สี่สิบสี่ เออร์ลิงฮาแลนด์ได้บอลขึ้นมาแล้วจ่ายตัดแนวกองหลังไปให้โฟเดนชาร์จจ่อๆพาทีมนำห่างออกไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกถือว่าเป็นสถานการณ์ย่ำแย่มากนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ดทีมเยือนในเกมครึ่งหลังแมนยูมาได้ประตูตีไข่แตกในนาทีที่ ห้าสิบหก จากลูกปั่นโค้งสุดสวยของแอนโทนีนะครับช่วยให้ทีมไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสี่และเรียกกำลังใจมาให้ทีมได้พอสมควรนะครับในระยะเวลา สิบ นาทีนั้นต่อมาในนาทีที่ หกสิบห้า ซิตี้ได้ประตูนำห่างออกไปอีกจากการทำแฮตทริกของเออร์ลิงฮาแลนด์พาทีมออกนำห่างไป ห้า ประตูต่อหนึ่งจากนั้นนาทีที่ เจ็ดสิบสอง โฟเดนยิงแฮตทริกให้กับตัวเองได้สำเร็จและพาซิตี้ออกนำไป หก ประตูต่อหนึ่งจากนั้นนาทีที่ แปดสิบสี่ แมนยูไนเต็ดได้ประตูตีตื้นขึ้นมาอีกครั้งจากลูกโหม่งของมักซิยาลที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับพายูไนเต็ดไล่มา สอง ประตูต่อ หก ต่อมาในนาทีที่ เก้าสิบ แมนยูไนเต็ดได้ประตูจากจุดโทษของมักซิยาลไล่ขึ้นมาเป็น สาม ประตูต่อ หก นะครับแต่ไม่เพียงพอนะครับแมนยูไนเต็ดของเราถูกแมนซิตี้ถล่มไป หก ประตูต่อ สาม เลยทีเดียว สี่ ประเด็นสำคัญนะครับที่ทำให้แมนยูไนเต็ดแพ้ไปอย่างราบคาบ โดยประเด็นแรกแมนซิตี้ได้เล่นอย่างอิสระนะครับโดยจะเห็นได้ว่าทัพเรือใบสีฟ้าเจ้าบ้านได้ลงเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมโดยก่อนเกมเอริกเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะพยายามทำให้ทีมเจ้าบ้านเล่นไม่เป็นตัวเองมากที่สุดและจะพาออกจาก safe zone ให้ได้แต่ทว่าในเกมครึ่งแรกนะครับจนสิ้นเสียงนกหวีดลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาสามารถครองเกมและเล่นตามจังหวะของตัวเองได้อย่างไม่ยากเย็นนักโดยเจ้าบ้านครองบอลถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและแมนยูของเราครองบอลเพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นในครึ่งแรกทั้งการจ่ายบอลที่แม่นยำจากเท้าสู่เท้ารวมไปถึงการเปิดบอลจากริมเส้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคืนเกมลุกเข้าใส่คู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่องทำเอาเกมรับของยูไนเต็ดวันนี้ต้องเหนื่อยกันเลยทีเดียวประเด็นที่สองแมนยูทำได้ไม่ดีพอในจังหวะสุดท้ายโดยในเกมนี้นะครับทัพปีศาจแดงไม่ได้เป็นฝ่ายครองเกมโดยจะต้องอาศัยตั้งรับและสวนกลับแต่ทว่าเอริกเทนฮากจึงใส่ผู้เล่นที่มีความเร็วมาถึงสามคนอย่างมาคัสแรชฟอร์ดแอนโทนีและเจดอนซานโชลงมาในช่วงครึ่งแรกแต่พวกเขาก็ต่อบอลกันผิดพลาดจนทำให้เกมสวนกลับหรือเกมลุกของทีมไม่ไหลลื่นอย่างที่ควรจะเป็นและนั่นจึงเป็นเหตุผลหลักนะครับที่เกมของแมนยูไนเต็ดไม่สามารถยิงประตูใส่เจ้าบ้านได้ในช่วงครึ่งแรก ประเด็นที่ สาม เออร์ลิงฮาแลนด์และฟิลโฟเดนแฮตทริก ในช่วงที่ฮาแลนด์ย้ายมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้า เขาได้ประกาศก้องว่าต้องการเจอกับแมนยูไนเต็ด และวันนี้เขาก็พิสูจน์ตัวเองให้โลกได้รู้ว่าไม่มีใครหยุดความอันตรายในการทำประตูของเขาได้ โดยวันนี้เขายิงแฮตทริกให้กับทีมและขึ้นนำดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกไปเดี่ยวๆจากการทำ สิบสี่ ประตู โดยเป็นการทำแฮตทริกในเกมเหย้าถึง สาม นัดติดต่อกัน โดยสถิตินี้ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนะครับในพรีเมียร์ลีก รวมไปถึงผู้เล่นคนสำคัญอีกคนอย่างฟิลโฟเดนที่ซัดแฮตทริกได้อีกคน การประสานงานระหว่างฮาแลนด์และโฟเดนวันนี้เฉียบคมเลยทีเดียวนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าสู้ไม่ได้จริงๆ แนวรุกของซิตี้วันนี้โหดทุกคนนะครับประเด็นที่ สี่ อาการบาดเจ็บของราฟาเอลวาราน เกมนี้นอกจากยูไนเต็ดจะเสียประตูเยอะและเสียแต้มแล้ว พวกเขายังต้องเสียกองหลังคนสำคัญอย่างราฟาเอลวารานที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงครึ่งแรก เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับ จนเล่นต่อไม่ไหวและทางเอริกเทนฮากต้องตัดสินใจเปลี่ยนเอาวิกเตอร์ลินเดเลิฟลงไปแทน หวังว่าจะเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับสำหรับราฟาเอลวาราน ถ้าวารานเจ็บยาวนี่งานเข้าเลยนะครับเอริกเทนฮากเพราะว่าคิวลงเตะนี่แน่นเอียดเลยนะครับสำหรับ สี่สิบห้า วันที่จะมาถึงนี้